สวัสดีครับมื้อนี้มารวยผ้ามาตามในทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ ในงวดเมื่อกี้นะครับเพิ่นให้ฟังเล่าเขานะครับ คือ01เต็มๆตรงๆเลยนะครับงวดนี้เพิ่นก็ปล่อยมาให้แล้วด่วนๆลองไปติดตามว่าอาจารย์ฉุยฉายให้ตัวใดเพิ่นมั่นใจลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ฉุยฉายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับแม่ตุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เรียกอาจารย์ให้เขาฮักเขาเนี่ยเนาะ
ก็ส่งมากันบ่เนาะ
โอ้ส่งหมันอยู่ครับ FC
โอ้ยผมก็คันแม่นมีเงินซื้อก็อาจจะโซกอยู่ดอกวันนี้มันบ่มีเงินซื้อก็เลยแม่นมีก็จังสิไปซื้อไสเนาะ
ครับผมเนาะ
บ่มีคนซื้อบ่คือของบ้านเฮา
อาจารย์ชูชายไก่เขาไอเนาะครับ คือเลข
เขาตัววงกลมพอดีเนาะ
อ่า ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองเนาะ
ครับครับครับอยู่ตัวเน้นพอดียังว่า
อืมนะครับ อ่าเดี๋ยวโชค
เออถือตัวเน้นพอดีเดียวที่กาผมกะสิเอาอันเลขวิ่งให้กะสิสองตัวคือเอาเด้อหมอเด้อ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเด้ออาจารย์ขอโชว์ขอโชว์ตัวเลขเกินว่า
เออเอาสอง โอ้บอก
มันแม่นจริงว่าอาจารย์เว่าว่าเขาแม่นอีหลีบ่สินะ
เออกะสิ โซ่โซ่ไอ้เอฟซีเพิ่นเบิ่งดู
ญาติพี่น้องบ่เสียเนาะ
แม่นอยู่ดอกก็คันเพิ่นนั่นก็ให้เพิ่นเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้
ครับบางคนเพิ่นก็เบิ่งบ่เปลี่ยน
เบิ่งย้อน
ไอ้เด้งต้องเห็นจังซี่แม่อาจารย์โอ้ยเนาะ
แม่นอยู่ดอก
อ่า ครับผมกะเข้าเด้อนะครับอาจารย์ให้01 02 ตัวเน้นนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะอืม
ก็เที่ยวนี้ก็ขอให้เขาอีกเนาะหมอเนาะ
ครับผมให้รวยยกช่องเนาะอาจารย์เนาะ
เขาอยู่ดอกเพราะว่าสูตรมันก็สูตรเดียวกันไหม
ครับผม
เออ
สุเทียอาจารย์ก็บอกว่ามันใจปานนี้ได้เนาะวันนี้คือส่งมันใจอยู่
ก็มันใจหลายอยู่แล้ว
ครับผม
อันที่ว่าได้กับมันคือขี้คุยเนาะหมอเนาะเนี่ยมันอยู่ผู้เดียวมันก็เฮ็ดผู้เดียวก็ก็มันใจสูตรเจ้าของนี่ละ
ครับผมนี่แหละครับว่ามันใจสุดของกะเพื่อนกับว่ามันใจน้ำแน่เนาะอาจารย์เนาะ
มันใจ แม่นอยู่
ครับผมกะแต่ว่าตามผมซ่อมเลยอาจารย์ตามผมสังเกตอาจารย์เนี่ยหลุดกับว่าเกินสองสามงวดก็สิเข้ารถ
อ่าผมคิดว่าขันแม่นมันหลุดกับเลขวิ่งกับของสีหลุดยากอยู่ดอก
ครับ
อืมแต่ว่าขันมันหลุดปั๊บเดี๋ยวคือกันกับเฮาหลุดมาเป็นสิบงวดแล้วได้หมอเบิดกำลังใจวูบแล้วได้
เออ
ผู้
ว่า
เพราะว่าก่อนที่ได้เลขมาแต่ละตัวนี่โอ้ใช้เวลาตัวได้สูตรของผมเฮ็ดยากได้หมอบ่คือสูตรเออ
อืม ครับผม
ผมส่งตัวเลขให้ได้นี่ ผมสิส่งสูตรให้หมอก็หมอสิไปเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งอันสูตรง่ายๆน่ะนะ
โอ้ยอย่าส่งมาเลยพ่ออย่าส่งมานะครับ เห็นว่าเปลี่ยน
เออ มันต้องเรียกวิ่งก่อนถ้าได้เรียกวิ่งเนี่ยมันก็ได้อยู่ได้หมอ
บ่รวยบ่เก่งบ่เก่งเรื่องบวกเลขคูณหาร
บ่เก่งคณิตศาสตร์เดะ
เออเก่งแต่นับเงินนะครับ
ก็ได้ก็ได้ เอาไหมเนาะหมอเนาะเดี๋ยวนี้เอาไหมเนาะ
ครับผมตัวไหนครับ
เอาเอาเลยบ่
ครับผม
เนาะเอาเป็นเลขวิ่งกับสองตัวคือเขาเด้อหมอเด้อ
ครับ
บนล่างด้วยกันวิ่งสามกับแปดวิ่งสามกับแปดเลขตัวเดียวกันนี่จริงๆนะเพราะว่าแปดกับสามมันเป็นเลขตัวเดียวกันนี่หมอ
ครับผม
อืมแปดกับสามตัวเดียวกันจับคู่แปดสามอ่าแปดสามแล้วก็เก้าสาม เก้าสามแล้วก็ศูนย์สามหมอศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสามสองสามตัวสุดท้ายสามสามเอ่อสามสามแล้วก็เอาตัวกันทั้งสองชุดเด้อหมอเด้อ
ครับผม
เออมีหนึ่งแปดมาเอาไหมหมอ
ครับผม
บ่เอาละหนึ่งแปดเนี่ยเอาหนึ่งสองหมอ
ครับหนึ่งสอง
คันนิ่งสองอยู่ที่ยิงแปดมันก็มาน้ำสามแหละแต่ว่าผมผมหนักแปดแต่มันออกไปก่อนมันนี่แต่ว่าคันนิ่งสองย่านมันลงแต้มเป็นสองมันก็สิเป็นหนึ่งสองสีหน้าหมอเอาเลยกันไว้เป็นหนึ่งสองหมอ
ครับผม
เออ ตัวที่สองนี่หาสาม
หาสามนะครับเนาะ
แต่ว่าผัวผมวิ่งสามกับแปดแต่ว่าผมจับแปดตัวเดียวเด้อคือแปดสามเท่านั้นอันอื่นขันแม่น
ครับผม
FC มันชอบกายเพิ่นขันเพิ่นชอบแปดอยู่เพิ่นจับใส่เอาเด้อหมอเด้อ
ครับผม
เออมานี่ก็เอาเลขสามตัวจากสองชุดเนาะ
ครับ
เออสามตัวนี่ศูนย์เก้าสามหมอ
ศูนย์เก้าสาม
เออตัวที่สองหกห้าสาม
หกห้าสาม
หมอบานีวงกลมเลขสามตัวนี่วงกลมศูนย์หกสาม
อ้าว
หกสามเนี่ยตัวรอง
คือบ่มี 063
บ่บ่มีได้อคุณพ่อศูนย์หกสาม
บ่ทันเขียน
ฮะ
พ่อให้มามีแต่ศูนย์เก้าสามเนี่ยครับหกห้าสาม
เออสุเอาผมเอาจังไหนบ้างหัน
ศูนย์เก้าสาม
653
เออศูนย์เก้าสามแล้วตัววงกลม เออเดี๋ยววันนี้ก็ตัวอีกตัวหนึงก็หกหาสามน่ะเป็นตัวร่องบ่ต้องวงกลมมันนั่นเอาเป็นตัวร่องแต่มันมีสองตัว
ครับผม
เออ แล้ววันนี้ก็เลขกันสองตัวนั่นก็ผมเน้นให้สองตัวเด้อหมอเด้อ
ครับ
เก้าสามหนึ่งสาม
เก้าสาม
เก้าสามหนึ่งสาม
หนึ่ง ครับผม
กาเลขกัน เอาตัวกันนี่ก็วงกลมหนึ่งสองรถหมอ
ครับผม
นี่ละสองตัวนี่สองสามตัวนี่ละเด็กที่ผมมั่นใจมีหนึ่งสามหนึ่งสองแล้วก็เก้าสามนี่ละกันแม่นผมเอาตัวร่องให้กระดับว่าที่มีแค่สามตัวนี่เออเลขสามตัวกับสี่ให้แค่ศูนย์เก้าสามกันผมบอกตัวร่องให้น้ำเด้อหมอเด้อเออหมอทวนมึงดู
ครับผมก็สิมีเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งสามกับแปดเนาะบนรางเด้อนะครับ
ครับ
จับคู่ให้กับแปดสามเก้าสามศูนย์สามสิบสามสองสามแล้วก็สามสามเด้อนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ชุดกันนะครับ ก็มีสิบสองกับหาสามเนาะ
ครับ
ครับสามตัวนี่ศูนย์เก้าสามหกห้าสามนะครับ
ครับ
แต่ว่าชุดวงให้สองตัวนะครับ ก็มีเก้าสามหนึ่งสามนะครับ
ครับ
ส่วนตัววงตัวกันคือสิบสองเนาะ
ครับ
สามตัวอาจารย์ให้วงนี่คือศูนย์เก้าสามแม่นป่ะครับอาจารย์อาจารย์
ครับ นี่แหละหนักเลยล่ะนี่ติดสามนี่แหละครับสมมติว่า FC คนบ่มากละที่จับไปให้นี่ก็ให้เพิ่นหาตัวมาเสียบได้สามเด้อเพราะว่าเป็นหูว่าสามไม้แห้งอยู่
ครับผม
หน้าผมมันบ่มันส่งไม้ต่อมาให้กันแล้วมันวิ่งยาวมาโดนแล้วอัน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 เรียกเรียกวิ่งตัวสาม
ครับ
ก็
ชัดเจนเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวนี้คิดว่าจะเข้าละ
ครับครับให้เข้าต่อกันเด้ออาจารย์เด้อนะครับ FC ก็อยากซอยให้ดอกให้ยินว่าอาจารย์ตั้ง
เอ่อ วัน
อาจารย์กับบ่
วันที่จากน้องหมอนอ
ครับอาจารย์กับบ่
วันศุกร์วันสิ้นสิ้นสุดสัปดาห์เฮา
ครับผมขอบพ่อ
โอเคบอกกับมีทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้นะหมอเด้อ
ครับไปโชคดีโชคชัย FC โชคหมานนะครับเด้อเดี๋ยวแบ่งค่ากาแฟเนาะ
ครับครับขอให้คุณพ่อคุณแม่
นะครับอืม
FC พี่พี่น้องๆบุคคลมาเบื้องก็ขอให้โชคดีมี เงินมีทองในวันที่ห้านี่ละวันศุกร์นี่ละโชคดีครับสวัสดีครับขอให้โชคดี
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืมก็ถือว่าอาจารย์เล่าก็ท่านใจเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ฝากมาให้เฮาเนาะครับทางเฮาก็ก็ดีใจหลายเนาะ
ค่ะ
อาจารย์เพิ่นให้เข้าเนาะครับมาเลยก็ซ้อมเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่ห่างโดนดอกไม้ตุ้ย
ค่ะ ก็โทรมาคือเก่าเนาะ
เออบ่หลุดเลขเพิ่นหลุดก็บ่เกินงวดสองงวดสามงวด
ค่ะ
ก็สิเข้าวนเข้าอยู่จังซี่ล่ะนะครับพี่น้องก็จอบดีๆเอาเนาะนะครับเพิ่นแม่นอยู่เด้ออาจารย์ชูชัย
ค่ะ
เปิดตัวนี่เข้าสองงวดซ้อนได้ไหมตุ้ย
ค่ะ
อืมให้ช่องมาใหม่ๆนี่เข้าสองงวดซ้อน แล้วเพิ่นก็มีเขาเว้น แต่ว่าเว้นโดนนะครับบ่เกินสองสามงวดดอกนะครับก็ติดตามดีๆสำหรับอาจารย์ชูชัยอย่าประมาทเพิ่นเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเพิ่นอายุหลายเนาะนะครับ อืมก็สิบ่ก็สิบ่ค่อยหลุดไปได้ดอกนะ
ค่ะ
อืมก็ตามต่อคือเก่าล่ะนะครับสำหรับอาจารย์ชูชัยเนาะเอา
ค่ะ
ไม่ตุ้ยช่วยทีนึงไม่ตุ้ยอ่านเด้อบัดเนี่ย
วิ่งสามกับแปดค่ะ บนล่าง จับคู่แปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามสาม
กัน
ตตัวกันก็หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ห้าสามสามตัวก็ศูนย์เก้าสามหกห้าสามตัวที่เพิ่นเน้นจับคู่นั่นก็มีเก้าสามวงเก้าสามแล้วก็เน้นหนึ่งสามค่ะ แล้วก็ตัวกันกับวงหนึ่งสองสามตัวเพิ่นเน้นมากกับศูนย์เก้าสามค่ะ
อ่าขอให้โชคให้หมานเนาะไม่ตื่นเนาะ
มีแค่นี้เด้อค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวบ่ไล่ตัวให้โชคให้หมานเด้อนะครับทุนหน่อยก็ได้ตัวกันตัววงเพิ่นก็ได้เนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ทุนหลายก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะนะครับ
ค่ะ
หมดก่อนเพิ่นก็วงให้ศูนย์หนึ่งเขาเตรียมๆเนาะ
ค่ะ
เอางวดนี้ใครรวยยกช่องนะครับไปเข้าต่อกันเด้อนะครับ อาจารย์
ค่ะ
จะได้แบ่งปันค่ากาแฟอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เอาขึ้นน้ำเพิ่นเด้อพี่น้อง FC กับพี่ตะผู้ใจดี
ค่ะ
อ่านะครับให้โชคให้หมานน้ำเพิ่นก็บ่จิบบ่ปลาดอกนะครับให้โชคให้หมานสุขสุขคนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ